ที่12เอวามีสุตังเอกังสมยังพักกวาคยายังวิหาราติพยาเสสีพยาศีเสศาทิพิกูสหัสเสนาตัดรักโภาพิขวาพักพขวาพิกขวอมันเตสิสัพพังพิขเวอิตังกิจเจ กระจายพิกเวสัพพังอธิตังจากขูวิญญาณังอธิตังรูปังอธิตาจากขู่วิญญาณังอธิตังจากขูสัมปัสโสอทิตโตยามปีทังจากขูสัมปัจจปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอัตุขมาสุขังวาตามปีอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคัดกินาโทสักินาโมหกินาอธิตังชียติชารามมาระเนนัสโศเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามีโสตังอธิตังโสสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมปัสสโโอิต ามปีทางโสตสัมผัสสัปปิโสตสัมผัสจปปัชยาอุปชติเวทิฏังสูตรทางวาทุกขะมัสูตรทางวาตัมเปีอทิตังเกณฑ์นาทิตังอาทิตังราคขินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชยาติชาติยาชะรามะระนีนะโสติหิปริเทวิหิทุกขีหิโทมนัสีหิตปายาสีหิอาิตันติวัตามิคานังอาทิตตังคาคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยำปิทางคานะสัมผัส สัมผัสจับสปัชยาอุปัชติวีท้ายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกม้าสุขังวาตัมเปียทิฏตังเกณฑ์นาทิฏตังทิฏตังราคัดกินาโทสกินาโมหกินาทิฏตังชาติยะชรามะระณีนาโสกีหิปริเทวีทุกเกหิทุกนาเสหิปยาเสหิอทิฏตันติวัฏามิชิบวิหาริตาราสัติฏฐตาชิบวิหาวิญญาณังอทิฏตังชิบวิหาสัมผัสโสทิตโตยัมปบียทางชิบวิหาสัมผัสสปัชยาอุปัชติเวท้ายิตังสุขังวาทุกขังวาทุก ทุกขมาสูขังวาตามเปียทิตังเกนาิตังอาทิตังราคกินาโทสกินหมอกินาทิตังชาติยาชรามะระนีนาโสกีหิปะริเทวีหิโธมนาเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวะธามิกายโยอทิโตโหธพาอทิตตากายะสัมภะกายะวินญานังอาทิตังกายสัมผัสโสทิโตจัมปีทางกายะสัมผัสสปัจยาอุปจติวีทายตังสูขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตามเปียทิตังเกียนนาธิตังอาทิตังราคกินาโทสกิน โทสักินาโมหะินาทิตังชัชาติยาชรามะนะมรณนะโสกกหิปริเทเวหิทุกีหิทุมะนะสหิอุปยาเสหิอธิตันติวาทามีมโนอธิตโตธรรมามัทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมปัสโสอธิตโตยัปีทังมโนสัมปัสสปปัชยาอุปเชตติเวทายตังสุขังวะทุขังวะอทุมะสุขังวะยัปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังราคตกินาโทสกินาโมหะกินาอทิตังชัยชาติยาชรามะระเนนะโสกกหีปฏิเทเวหิทุกีหิทุมะนะสีหิ อุปยาเสหิทธาทิตันติวัฏามีอีวังปัดสังภิกขะโสุตบะอริยะสาวโกจักขูสมิงปีนิพินทัตติเรรูปีสปีนิพินทัตติจักขูไม่าณ้ในปีนิพินทัตติจักขูสปิตเรปีนิพินทัตติยำปีทางจักขูสัมปัจญาอุปจติเวทายีตังสุขังวาทุกทางวาอทุขข้ามสุขังวาต่สมิงปีนิพินทัตติโสต่สมิงปีนิพินทัตติทัดเศษถูปีนิพินทัตติโสตวิญญาณนิปีนิพินทัตติโสต โสตสัมผ sí ัสเสปีนิพ yep. ินสติสัมยำประทางโสตสัมผัสจะปปัจจยาอุปชติวิทายิตังสุขังวาทุขังวาอทุมะสุขังวากัสมิงปีนิพินสติขานัสมิงปีนิพินสติคันเทสุปีนิพินสติขานัสัญญาเนปีนิพินสติขานสัมผัสเสปีนิพินสติยำปีทางขานัสัมผัสจะปปัจจยาอุปชติวิทายิตังสุขังวาทุขังวาอทุมะสุขังวากัสมิงปีนิพินสติทีวิหาปีนิพินทติเรสุเรสุปีนิพินสติยปีทงชีวิ หาสัมผัสสปัชยาอุปจติเวทายตันสู่คั้งวาทุกคังวาอทุมาสุคังวาตสึมิงปีนิพนธติกายสุมิงปีนิพนธติโพธเพรื่ปีนิพนธติกายสปินญาณีปีที่พินธติกายะกายสัมผัสสีปีนิพนธติยำปีทั้งกายสัมผัสสปัชยาอุปจติเวทายตันสู่คั้งวาทุกคังวาอทุมาสุคังวาตสึมิงปีนิพนธตินามัสสมิงปีนิพนธติ ทำเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณในปีนิพินทติมโนสัมปัสเซปีนิพินทตติทำยำปีทางมโนสัมปัสจัปัจจยาอุปจตติวิทาจยตังสุทังวาทุกขังวะาทุกขมาสุทังวาตัดสิมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรัชัติวิราคะวิมุตติวิมุตตัดสมิงวิมุตตะมีติญาณังหูติขีนาชาติภูสีตังพรหมจาริยังกตังการณียังปนานาปรังอาทิตาัติยะปชานาติติ พระชานาตีติอิท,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 ทมามโวจาปะควาอัตตะมานาตีพิกูพะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิสมิตจ่ปนาเวยะกรณีนัสมิงภายะมาเนตสะพิกูสหัสะอนุธาอนุปาทายะอวะอาสาวีหิิตานิวิมุตจิงสูติบทที่13 เอวัมิสุตังเอกังสมยังภควาภารานาสิยังวิหารติอิสีปฏินามิคัจจายตระโคภควาปัจจาวกิจีปิขวามันเตสิรูปังพิกเวอนาตารูปังจหิทังพิกเวอัตราอภิวัสสิอภวิสสะนิณณยิทธทางรูปังอภัทยสังวัตตยะลัพเทลพเทธาจารูปีเอวังเมรูปังหูตุเอวังเมรูปังมหูสิติยสมัจโคพิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังจางหิตทังวัตตินะจาระ พาติรูเอวังเมรูปังหงตุเอวังเมรูปังมาหงสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิกเวอนัตอตราพิกอภิวัตสะนาจีทางเวทนาอาปาทะยะสังวัตเตยละเพชชาเวทนายะเอวังเมเวทนาหงตุเอวังเมเวทนามาหงสีติสมาจักภพิกเวเวทนาอนัตตาแตสมาเวทนาอาปาทะยะสังวัตตินะจะรับพาติเวทนายะเอวังมีเวทนาหงตุเอวังมีเวทนามาหงสีติ สัญญานัตตาสัญญาใจหิทางพิกเวอัตตาอภิวิสานะยีทางสัญญาภาพทะยสังวัตเตียรับเพยแทจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติจะสมาจะเขวพิกเวสัญญานัตตาจะสมาสัญญาภาพทะยาจะสมาอภาสัญญาภาทยะสังวัตติน่าจะรับปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทางพิกเวอัตราอภิวัต สังสูนตีทางสังขาราอภัตยายสังวัตเตยุงรับเพททจะสังขารีสูเอวมสังขารใดหงตุเอวมสังขารามาหงสุนตีจะสมัจขาจะโคพิกวีสังขารานตตาจะสมัสสังขาราอภัตยายสังวัตตันตินาจะรับพาติสังขารีสูเอวมีสังขารามาหงสุนติวิญญาณังนัตตาวิญญาณัจจะหีทางวิญญาณีอัตตาภิวัตสะ นายยทางวินยานังอภัทรญาสังวัตตยและลำพิธาจะวินยานีเอวังมีวินยานังหงตุเอวังมีวินยานังมหูสีติจุสมาจักโภพิกววินยานังอนัตตาจัสมาวินยานังอภัทรญาสังวัตตินาจารพาติวินยานีเอวังมีวินยานังหงตุเอวังมีวินยานังมหูสีติตังคิงวัชชาถาพิกเวรูปังอนิจจังวะอนิจจังวาติอนิจจังพันตียมปนาอนิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันตียมปนาอนิจจังทุกขังวิปะละวิปะ ลินามะธรรมังกัลลังโนตังสัมมนุสปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเอตังพันเตตังกิงมัชธาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิตังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิตังทุกขังวิปะลิณามะธรรมังกัลลังโนตังมะนุสัมมนุสปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโน เอตังพันตีตังกิงมัตฉาถาภิกเวสัญญาณะนิจาวาอนิจาวาติอนิจจาวพันตียัมปนานิจังทุกขังวาสุตังสุขังวาติทุกขังพันตียัมปนานิจังทุกขังวิปะวินามะธรรมกันลางโนตังสัมมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมกตาติโนเอตังพันตีตังกิงมัตฉาถาภิกเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจจาวพันตียัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันตียัมปนานิจังทุกขังวิปะ ลินามาทำมังกาลังนุตังสามนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัชฌะถาภิกขเวสัญญาณนังนิจจังวาอนิจจังวาตีอนิจจังพันตียัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาตีทุกขังพันตียัมปนานิจจังทุกขังวิปะลินามาทำมังกาลังนุตังสามนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตัสมัหิตัสมัหิตตีหะ พิกเบียังจิติรูปังอตินาขะตาตุปันนานังอัจจตังวาปะหิตังวาโอราริกังวาสุกุมาวาหินังวาปานิตังวายันธุเรศยันธุเรสันติกิวาสัพพารูปังเนตังมะมะเนสุหันสมิเนเมนาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมัปปัญญายะทัตตพัง ยายากาจิเวทนาอัีตานะขัดปัจจุปนาอัชชาตาวาภัหิตทวาโอราริกาวาสุคุมาวะหินาวะปณิตาวายาทุรสันติเกวาสัพเพวัฒนาเนตังมะมะเนสโสหามัสมินะเมโสอัตตาติอิบะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายะทัตตะพังยาตาจิสัญญาอัีตานะขัดปุปนาอัชชาตัวาพังหิตทวา โวราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายะทุรีสันติกีวาสัพพสัญญาเนตังมามะนิสหัมัสมิณินะกนิสอัตตาติเอวะเมตังยถาพูตังสมะปัญญายะทัตพังดักเกเยเกเกจิสังขาราอตีตานะกตับปุปปนาอัตตาวาวาหิตทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายะทุรีสันติกีวาสัพพสังขารานิตังมามะนิโสหัมัสมินะ เมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัปปัญญายะทัตตพังยังกิจจิวินีนังอตีตานะคะต่ปัจจุบันังอัชตันวาภาหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนังวายันตุวานีตังวายันตุเรสันติกีวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเมโสหามัสมิณะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสมัปปัญญายะทัตตพังเอวัง ปัสสังพิกเวสุตวาอริยสสาวะโกรูปัสสิงปีนิพินทติเวทนาญาปีนิพินทติสัญญายัญญาญาปีนิพินทติสังขารีสุปีนิพินทติวิญญาณสัมิงปีนิพินทตินิพินทางวิระชาติวิราคะวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยาน,างนังโหติตีนาชาติวิภูสีตังพระมจา,า,าริยังกตังกรณียังนาปารังอัติทัะ อิทัตายาติประชานาติติอิธมะโบจักพะกวะตามนาปัจจวคียาภิคัวพะกวะโตภาสายิอพินทุนอิมัสมิจจะปนาวียะการณัสมิงปัญญามานปีปจจวคียานังพิคูนางอนุตถาอนุปาทา,ายะอาสวหิตจิตตานิวิมุตจิงสูติ